สไปซ์แช่เย็นหนึ่ง เลือกก่อนจ้า ขนม5 บาทเลยค่ะ ทุกชิ้นเลยค่ะ
20 บาทพี่ใส่ถุงให้ไหม
น้ำบวด้านซ้ายเลย
สไปซ์ของใคร ครับ ใส่ถุงให้ลูกมา
10 บาทจ้า
ครับ บาทลูก
วิบแยกด้วยหนึ่งแก้วนะคะ
โอ้อันนั้นซื้อได้ไหม
ของเรา50 บาทครับ ที่ทอนก่อน10 บาทจ้ะ ครับรวมวิปครีมด้วยนะ เป็นทั้งหมด35 บาทค่ะ
เอาน้ำไปไว้แล้วเพื่อนนี้เพื่อนมีออดแล้วเหรอ
มีแล้วจ้ะเพิ่งมีเทอมนี้ ไปได้นะ ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูไม่ได้สั่งไมโล
ผมสั่งอะไรดีครับนมชมพูไซส์กลางนะคะ เพิ่มไข่มุกนะ
ไข่มุก เอา ของหนู ได้กลาง
เงินสดจ่ายเงินสดหรือว่าเงิน
ได้แล้วใส่ไข่มุกใส่
มีเป็นไมโลนะคะ
กี่บาทครับเอาเป็นไมโล
ใส่ไข่มุกใส่วิปครีมนะคะ เป็น 35 บาทนะ
วิปครีมกับวิปครีมแยก
ไข่มุกรวมนะคะ เป็น 35 บาทเท่าเดิมค่ะ
กี่บาท
เหมือนเดิมไหม25 บาทครับ ของผมกำลังทำนะคะ 35บวก25เป็น 60 บาทค่ะ
หนูนมชมพูแล้วอย่าลืม
ของผมเราได้แล้วครับ ได้แล้วครับขอบคุณนะแช่เย็นหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะ วิบแยก10 บาท
พวกหนูอะไรดีลูก อะไรนะ น้ำสไปซ์10 บาท ครับผม10 20 20ครับผม
ของพี่ด้านซ้าย 30 บาทค่ะ ทอน 20 ครับ เรียบร้อยค่ะ นมชมพูค่ะ